ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังจะติดตามผลงานของทิดบ้วนบางประมาได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ท่านฟังคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าและทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น 8.00 น.รอบหนึ่งและก็ 18.00 น.อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังตามติดทิดบ้วน ตามติดชีวิตและประสบการณ์ทิดบ้วนบางประมามาเล่าให้ฟังนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ท่านติดตามทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็สด วันจันทร์กับวันศุกร์ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลา1ชั่วโมง นะครับและวันพุธก็ 1 ทุ่มครึ่งและเราก็พูดคุยกัน1ชั่วโมงส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะท่านสามารถติดตามรายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่อง 9 อสมท MCOT HD หมายเลข 30 นะครับนี่ก็คือที่ท่านจะติดตาม ทิดบ้วนบางประมาได้และสำหรับท่านที่ติดตามฟังทาง FM 100.5 นะฮะก็ติดตาม ที่ FM 100.5 วันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็จะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศ สดในเครือข่ายของอสมททั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแฟน AM ก็ยังมีให้ฟังอยู่ทางสทร4จันทบุรีแล้วก็ เวลา 10:30 น.แล้วก็สวพ.พิษณุโลก 18:30 น.นะครับนี่ก็ติดตามได้และวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
พี่น้องครับ กล้วยหอมนี่นะ ที่ขึ้นชื่อลือนาม นะครับแหล่งผลิตกล้วยหอมใหญ่วันนี้ ก็ต้องเพชรบุรีสินะเพชรบุรีนี่ปลูกกล้วยกันเยอะครับ แล้วกล้วยหอมเนี่ย ที่ถูกตาต้องใจคนไทยต้องเป็นกล้วยหอมทอง ทำไม กล้วยหอมทองนี่เวลามันสุกนะ โอ้โหผิวมันเหลืองอร่ามสวยครับ แต่ท่านรู้ไหมว่าไอ้กล้วยหอมทองบ้านเราเนี่ย ปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าผิวมันบอบบาง ผิวมันบอบบางครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะปลูกกล้วยหอมทองนะเคล็ดลับในการเก็บเกี่ยว อันนี้สำคัญมากๆเลยครับ นะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าปลูกบำรุงรักษาดีๆแล้วโอ้โหมันแบกกันไม่ไหวอะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่เคล็ดลับในการวางแผน แต่ว่า สมัยหนึ่งนั้นเราคิดถึงว่าเราจะส่งออกกล้วยหอมกัน ในยุคที่เทคโนโลยีการขนส่งการบรรจุหีบห่อมันยัง ไม่ ทันสมัยอะนะ ท่านผู้เชี่ยวชาญเรื่องกล้วย ก็คือท่านศาสตราจารย์ เบญจมาศศิลาย้อย นะครับ ท่านก็ ศึกษาวิจัยเรื่องกล้วยไว้เยอะ นะฮะ ก็ปรากฏว่า สมัยหนึ่งนั้นท่านก็คิดค้นพันธุ์กล้วยชื่อว่ากล้วยพันธุ์แกลนเนน นะฮะกล้วยพันธุ์แกลนเนน ผิวมันหนาครับ แล้วผิวมันเนี่ยไม่บอบบางเหมือนกับกล้วยหอมทอง ก็ตอนนั้นก็ทำท่าฮือฮากันพักหนึ่งนะ แล้วก็ จะมีการส่งออกกัน แต่ปรากฏว่ายังไงไม่รู้ มีคนไปส่งเสริมปลูกแล้วมัน ผิดพลาดอีท่าไหนไม่รู้ พอถึงเวลาไม่มารับซื้อ นั่นก็เลยหงายเก๋งไปมันจากนั้นมาผมก็ไม่ได้ยินข่าวคราวแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้ว่ามีคนเขา ปลูกกล้วยหอมกันเยอะ นะฮะ แล้วก็ กลับมานิยม กล้วยหอม กล้วยหอมทอง ไอ้พูดถึงกล้วยหอมทองนี่ผมก็เคยร้องลำตัดกันนะสมัยก่อน กล้วยหอมเอ่ยเจ้ากล้วยหอมทอง ไม่รู้ใครสาบประดนอะไรว่าไปเดี๋ยวมันจะดูลามกนิดหน่อยผมว่า <laughs> ไม่ร้อง <coughs> นะครับ พี่น้องครับ ทีนี้ไม่ว่าคุณจะปลูกกล้วยหอมทอง กล้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันสำคัญที่หน่อครับ หน่อนั้นน่ะ เวลาคุณจะเอามาปลูก ถ้าให้แจ๋วนะ คุณต้องได้หน่อใบดาบครับ หน่อใบดาบคือยังไง โคนใหญ่ๆ ปลายเรียวๆนะฮะ นี่แต่ผมก็ว่าจะไม่ไปจุกจิกกับคนที่เขาจะเอามาขายให้ผมหรอก นะฮะเพราะผมก็ถือโอกาสศึกษาไปเลย นะครับว่าถ้าคุณเอาไปเอาหน่อใบกว้างมาปลูก แต่ว่าผมคิดว่าเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะครับไอ้หน่อใบดาบนี่เวลามาปลูกเหมือนจะไม่เห็นใบหรอกนะ ใบมันเรียวๆแหลมๆนะแต่โคนใหญ่ครับ นี่เป็นเคล็ดลับข้อที่หนึ่งที่ท่านจะปลูกกล้วยนะ คือเลือกหน่อใบดาบ แต่ว่าถ้าหาไม่ได้จริงๆหน่อวัยรุ่นก็เอา นะไอ้ที่เขาเอามาก็เป็นต้นแล้วเราก็ตัด ใบออกเหลือแต่หูใบอ่ะ บางคนก็บอกไม่ตัดได้ไหมอาจารย์หรือตัดหมดเลยได้ไหม มันก็ได้ทั้งนั้นแหละแต่ไอ้ที่เขาตัดเหลือหูใบให้มันมีที่สังเคราะห์แสงหน่อยแล้วก็ไอ้ที่เหลือนั่นน่ะนึกคือเขาตัดออกเพื่อว่าไม่ให้มันระเหยน้ำทิ้งไปเยอะไง มันจะได้ตั้งตัวเร็ว นี่นั่นเคล็ดลับในการเลือกหน่อ ต่อมาครับ ต่อมาเวลาท่านจะปลูกกล้วย ถ้าให้ดีนะ เอาให้มั่นใจนะ ท่านก็ ไปเอา มาแช่ ในสารป้องกันกำจัด เชื้อรา ก็คือคาร์เบนดาซิมหรือแมนโคเซป นะครับ แช่สัก ครึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะปลูก อันนี้ก็เป็นการสกัดกั้น ไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บ คือโรคตายพลาย ที่เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมออกซิสปอรัม นะฮะซึ่งทำให้มันเหี่ยวตายพลายใบล่างจะเหลือง นะครับและที่สุดต้นจะตาย นี่อันนี้ก็แช่ไว้ นะหรือถ้าเผื่อว่าเอาคุณกลัวว่า กล้วยมันมีไอ้หน่อมันอาจจะติด อะไรมาครับ มันจะมี ด้วงงวงชายเง่ากล้วย มันจะมีอะไรอีกครับ มันจะมี หนอนก่อกล้วย ไอ้สองตัวนี่ มันทำให้กล้วยถึงตายนะ แล้วหลายคนก็บอกว่า ทำไมมันถึงไปชัยที่เงาเอามันเป็นลำต้นมันไง กล้วยมันมีลำต้นใต้ดินครับ ไอ้ที่เราเห็นบนดินเนี่ยเขาเรียกลำต้นเทียม มันคือกาบใบ มันไม่ใช่ต้นหรอกต้นมันอยู่ใต้ดิน นะครับ พี่น้องครับ อันเนี้ย มันก็เป็น ต้นที่เราต้องเอามาแช่ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าท่านกลัวสองตัวนี้ก็เอายาฆ่าแมลง ใส่ไปพร้อมกับยารา นะแล้วก็แช่ไปพร้อมกัน แต่ถ้าไม่กลัวบอกว่าเดี๋ยวไปแก้เอาข้างหน้า มันก็ทำได้นะ ทำได้หลายอย่างครับพี่น้องครับ ตัวอย่างเช่นว่า ถ้าสมมติ คุณกลัวเชื้อฟิวซาเรียม ดินคุณเป็นกรดไหม ถ้าคุณดินเป็นกรดจัด นะ คุณก็จะต้องเอาปูนขาวมาปรับสภาพดิน เพื่อให้ดินเป็นกลางเพราะถ้าดินเป็นกรดไอ้เชื้อตัวนี้มันชอบ นะแต่เผอิญดินที่บ้านผมเนี่ย มันเป็นเกลือครับ ดินกำแพงแสนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นดินเค็ม สิ่งที่เราจะเจอก็คือว่า ตรงไหนเค็มมากเนี่ย อนาคตเราจะเห็นใบกล้วยเนี่ยใบมันจะแห้งจากกรอบใบเข้ามานะฮะซึ่งอันนี้ถ้าเรามีปุ๋ยอินทรีย์ใส่เข้าไปเยอะๆลองก้นหลุมมากๆก็พอจะแก้ปัญหาดินเค็มกันได้แต่ไม่เป็นไรอย่าไปกลัวไอ้เป็นไอ้นู่นไอ้นี่จนกระทั่งไม่ได้ลงมือปลูกมันมัวแต่กลัวมันก็ไม่ได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าคุณกลัวเชื้อฟิวซาเรียม หรือว่าไอ้โรคไตพลาย เวลาปลูกแล้วเนี่ย นะ คุณก็ต้องรีบไปหาเชื้อ ไตรโคเดอร์มาผมหาง่ายแน่เพราะไอ้นี่คนคิดค้นเชื้อตัวนี้มันเป็นเพื่อนผม มันชื่อดร.จิรเดช ชีวิตมันอยู่กับเชื้อตัวเดียวเนี่ยนะ เขาอยู่กับเชื้อตัวเดียวเนี่ยโอ้ย เขาก็ขายกันดึมเลยเขาเกษียณอายุราชการแล้วทิดบ้วนบางประมาขายเสียง จัดรายการเขาขายเชื้อครับ นี่ทีนี้ผมไปซื้อเขาเยอะๆเพื่อนให้มามันก็ลำบากสิเพราะว่าจะไปขอเขาบ่อยๆยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมก็ เอามาผลิตเองได้ผมต่อเชื้อเป็นครับ ผมต่อเชื้อเป็นเดี๋ยวผมกับลูกน้องผมนี่เขาจบโรคพืชอยู่แล้ว <coughs> เดี๋ยวผมก็ตั้งห้องปฏิบัติการ <coughs> นะฮะขยายเชื้อ เวลาผมปลูกกล้วยผมก็เอาเชื้อไตรโคเดอร์มาเที่ยวไปใส่ไอ้ตามโคนต้นน่ะ เหมือนไปปล่อยตำรวจไง ปล่อยตำรวจไปคุมล้อมรอบบ้านไว้ไอ้ผู้ร้ายไม่มาแล้วครับพี่น้อง นะมาไม่ได้มาเดี๋ยวมันเอาเส้นใยรัดคอเลย นะแต่ไม่เหมือนตำรวจที่อเมริกานะ เอาหัวเข่ากดต้นคอซะจนตายโอ้ยเกิดจลาจลกันทั้งประเทศสหรัฐอเมริกายิ่งกว่าเกิดสงครามอีกครับตีชิงวิ่งราว ไอ้คนที่ยากจนอยู่แล้วเพราะว่าเกิดปัญหาโควิด -19 มันก็เลย ฟาดเข้าไปห้างสรรพสินค้ามันขโมยกันโอ้โหเละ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 ทั้งอเมริกาเลยครับ นะก็ร้อยพ่อพันแม่อยู่แล้ว อันนั้นก็เรียกว่าเป็นสงครามเหยียดผิวกัน พี่น้องครับ นะอ้าวเราก็เอาไตรโคเดอร์มามานะ แต่ถ้าเผื่อว่าเชื่อผมนะ ก็อย่าไปลุ่มหลงแต่ไตรโคเดอร์มาอย่างเดียวมันทำงานช้า มันต้องรอเชื้อโตแล้วมันก็ไปรัดคอเชื้อตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดว่าปัจจุบันทันด่วนฉุกเฉินกันมาเอาคุณปลูกกล้วยคุณเห็นแล้ว โอ้ยไอ้ตายแล้วไอ้ต้นนี้เนี่ย อยู่ๆแกใบเหลืองเชียว นะอย่างนี้ ผมก็ไม่รอช้าหรอก ต้นนั้นผมก็เอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรานี่นะครับราดรอบต้นเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อมันกระจายไปต้นอื่นหน่ออื่นมันจะเดือดร้อน นะก็ราดไป ส่วนไอ้ กลัวไอ้หนอนกอ กลัวไอ้หนอนกอกลัวไอ้ด้วง นะฮะไอ้อย่างนี้ผมก็เอาคาร์โบฟูราน นะฮะหรือว่าจะมีตั้งหลายอย่างนะครับ ลองก้นหลุมไว้ ต่อให้มันฤทธิ์ยาวนานอยู่1 เดือนแล้วกล้วยคุณลงมือปลูกกว่ามันจะเก็บเกี่ยวผลผลิตมันก็ปาไป7 เดือน8 เดือน นะแมลงมันไม่มีมากวนแล้วมันก็คือจบกันแต่มันไม่ได้มีปัญหาแค่นี้นะกล้วยมันมีเยอะ แต่ว่าไอ้นี่หลักๆคราวนี้พอคุณปลูก พอคุณเอากล้วยมาปลูกแล้ว มันสำคัญว่าอีตอนคุณเตรียมแปลงนะ คุณเตรียมแปลงดีหรือเปล่า ถ้าแปลงคุณแบนแต่ คุณไม่ได้ยกล่องคุณไม่ได้ระบายน้ำคุณไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ย มันก็ยังไงอ่ะ มันก็ยุ่งสิ เวลาฝนตกลงมามันระบายน้ำไม่ออกระบายน้ำไม่ได้ มันจะเป็นยังไงครับพี่น้องครับ น้ำมันก็ขังสิ พอน้ำมันขังความชื้นมันก็สูงสิ รากมันหายใจไม่ออกสิ เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องเลือกเอาถ้าที่ของคุณ คุณอยากได้ที่แบนแต่ ไม่อยากจะให้เป็นร่อง คุณต้องไปวัดคุณต้องไปดูว่า ไอ้เวลาฝนมันตกมาเนี่ย ตรงไหนเป็นจุดที่น้ำมันเอียงไปที่สุด นะพอน้ำมันไหลเอียงไปตรงนั้นคุณต้องระบายน้ำถ้าสมมติมีถนนคั่น คุณก็จะต้องไปขุดท่อ นะฝังท่อให้น้ำมาไหลจากทางนี้แล้วก็ระบายออกไปแล้วคุณมีบ่อรับน้ำไหมถ้ามีคุณก็ระบายน้ำลงบ่อไป เพราะฉะนั้นไอ้อย่างนี้คุณต้องระวังนะ ถ้ากล้วยไอ้ต้น น้ำอ่ะ ถ้าเกิดมันเป็นโรค เชื้อราโรคแบคทีเรียเนี่ยนะโรคเหี่ยวที่เกิดจากแบคทีเรียที่ยอดมันเน่ากลางอ่ะ ถ้ามันมีเชื้อแล้วก็มันจะพากันมาทั้งแปลงเลย มันเหมือนสวนส้มที่เพชรบูรณ์ในอดีตนะครับ พอส้มต้นหนึ่งเป็นเชื้อไฟทอปธอราเขาปลูกบนเขาครับ นะเชื้อมันก็ไหลจากข้างบนลงมาข้างล่างสุดท้ายก็หายนะ นะแต่ว่า ถ้าเป็นสวนยกร่อง มันก็เดินเหินในสวนจะเข้าไปทำงานมัน ก็ยากหน่อย งั้นถ้าเป็นผม ผมก็ยังว่า ก็เลือกเอาเป็นสวนแบนๆแต่ว่ามีร่องน้ำเล็กๆพอจะระบายน้ำออกไปจากแปลงได้ ทีนี้ถ้าคุณปลูกมะม่วงอยู่แล้ว มะม่วงคุณจะกัดระยะไว้5 เมตรเนี่ย โอ้ยคุณเอากล้วยใส่แซมไปเลย นะระหว่างร่องกล้วยละ คุณแซมไปเลยครับ ทีนี้ถ้าเทียบกับว่าถ้าคุณปลูกกล้วยคุณปลูกมะละกอ โอ้ยมะละกอมันอ่อนแอกว่าเยอะ มันดูแลยากกว่าต้นมันปวกเปียกกว่าแต่ถ้ามันตั้งต้นได้แล้วมันก็ไปได้นะ นี่ก็คือไอ้ขั้นตอนที่ว่าคุณจะปลูกกล้วยหอมทีนี้ อย่าไปเชื่อว่ากล้วยนั้นโอ้ยมันอึดทรหดไม่มีตายแล้วเฮ้ย ไม่ได้ คุณก็ต้องคิดว่ามันก็เหมือนเด็กอ่อนทั่วไป มันต้องกินปุ๋ย แล้วจำไว้เลยนะใครจะเชื่อผมก็เชื่อ ไม่ใช่ว่าเพราะว่าผมมีบริษัทปุ๋ยเป็นผู้สนับสนุนหรอกครับ มันเป็นของจำเป็นมันเป็นธาตุอาหารพืช เหมือนคนต้องกินข้าวต้นไม้มันก็ต้องกินปุ๋ย คุณใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่เข้าไปอย่างเดียว ธาตุอาหารมันก็น้อย ดินมันก็ซุยซุยซุยจนกระทั่งฉุฉุก็แฉะแฉะก็ช้ำช้ำแล้วมันก็รากเน่าหายใจไม่ออกอะสิ แต่มันก็ต้องมีปุ๋ยอินทรีย์ นะ แล้วก็ที่สำคัญ ก็คือต้องมีปุ๋ยเคมีสูตรที่ใช้นะครับ ลองก้นหลุมสูตร15หรือไม่ลองก้นหลุมลงมือปลูกพอกล้วยเริ่มรัดตัวเริ่มจะแทงยอด เดือนแรกใส่ปุ๋ย15 15 15ใส่ไปก่อน นะ แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าเผื่อว่า พอเดือนที่2ยังอาศัยปุ๋ยเดือนแรกอยู่ พอเดือนที่3ครับ ใส่ไปเลย สูตร13 13 21ครับ ทำไมต้อง21คุณดูสิกล้วยนะมันมีเป็นเยื่อใยนะ ยิ่งถ้าเป็นกล้วยหอมเนี่ยถ้าคุณไม่มีโพแทสเซียมเยอะๆเนี่ยมันไม่แกร่ง ต้นมันจะล้มกล้วยมันจะหักจะโค่นง่ายแล้วยิ่งใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะยิ่งอวบแล้วก็คราวนี้ก็ไม่แกร่ง ใช่ไหมมันต้องเอา13 13 21ใส่เข้าไปครับ เดือนที่3นะเดือนที่4เอาอีกรอบนึง แล้วพอแล้ว นะฮะอันนี้หมายถึงกล้วยชุดแรกนะ เนี่ยพี่น้องครับอย่างนี้ต้นจะแกร่งครับ พอต้นแกร่งดีเนี่ยมันจะไม่ค่อยล้ม นะ พี่น้องที่เคารพครับ ในการที่เราใส่ปุ๋ยนั้นก็ รอบๆทรงพุ่มนั่นแหละ นะถ้ายิ่งดินร่วนซุยเป็นต้นทุนอยู่แล้วก็สบาย ประมาณ 7-8 เดือนเนี่ย กล้วยมันก็6 เดือน7 เดือน8 เดือนประมาณนี้มันจะตกเครือ สำคัญว่าเวลามันตกเครือ ก็เนี่ยคนที่เขาจะขายหน่อให้ผมเนี่ยเขาก็ถามเลยอาจารย์ ไอ้เครือกล้วยผมมันเป็นอะไรไอ้ตรงก้านเครือน่ะ มันไหม้เป็นสีน้ำตาลแห้งหมด ผมบอกเฮ้ยมันโดนแดดจัด นะเพราะฉะนั้น เวลาคุณจะพอกล้วยตกเครือ เราจะต้องเริ่มห่อใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้นกก็เยอะหนูก็เยอะกระรอกก็มาก ใช่ไหมแดดก็แรง แต่ว่าเวลาคุณห่อคุณจะห่อแค่เครือกล้วยครับคุณต้องหาอะไรมาหุ้มไอ้ก้านเครือด้วยเพราะอะไรเพราะถ้าคุณไปหุ้มเฉพาะเครือกล้วยเวลาที่ ไอ้ มันจะส่งน้ำเลี้ยงมาน่ะ ถ้าไอ้ก้านเครือมันแห้งซะแล้วอ่ะ มันเน่าซะแล้วอ่ะ นะแล้วมันจะส่งอาหาร มาถึง ไอ้ เครือกล้วยเราได้ยังไงครับพี่น้องครับ ใช่ไหมมันก็ส่งมาไม่ได้ แดดเดี๋ยวนี้มันแรงโดยเฉพาะแดดตะวันตกอันนี้มันอยู่ที่ ระยะปลูกเหมือนกัน ถ้าระยะปลูกดีมันบังกันไปบังกันมามันก็ช่วยได้ แต่อย่าทีจัดจนกระทั่งมันอับทึบไปหมดนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการสางใบครับ นะโดยเฉพาะใบที่เป็นโรคเป็นจุดเป็นแผลอะไรนี่คุณไปเตรียมไว้ได้เลย คุณต้องตัดสางใบซะบ้างมันจะได้โปร่งความชื้นมันจะได้ไม่สะสม โรคภัยไข้เจ็บมันจะได้น้อย เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะคุยว่าเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพกล้วยในเรื่องอื่นๆนั้นนะจะต้องทำยังไงกันนะครับ ท่านผู้ฟังท่าน
ปลูกกล้วยอยู่มีปัญหาอะไรก็ถามไถ่กันมาหรือว่าจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะสอนทิดบ้วนบางประมา ก็ย่อมได้นะครับเพราะว่า รายการของเรานั้นเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่จะแสดงความคิดเห็นทางวิชาการกันนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังว่า เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดมีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติม หรือท่านจะแนะนำรายการว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องอะไรและมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะฝากข้อความส่งรูปส่งภาพ นะฮะ ปัญหาต่างๆรวมทั้งภาพที่จะนำมาโชว์กันเนี่ยนะครับ โดยใช้ ID Line นะครับ 0819815881 นะครับขอย้ำว่ากรุณาฝากเป็น ข้อความไลน์ไว้นะจะสะดวกที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรนะครับเนื่องจากว่าบางครั้ง ทีมงานของเราก็มีภารกิจอาจจะรับโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ตลอดเวลาขอความกรุณาว่าส่งไลน์ไว้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะช่วยกันเผยแพร่กันต่อไปในวงกว้างนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์